ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับพลังมากๆ
เมืองก็ต้องเล่นเกมด้วย เมืองก็ต้องเข้าใจเกมอ่ะผมว่าอนาคตเนี่ยแหละมันคือสิ่งสำคัญนะ กรุงเทพมหานครเราเน้นเรื่องหนึ่งคือเน้นเรื่อง Creative Economy หรือว่าเศรษฐกิจสร้างสรรค์ ผมว่าเมืองไอ้เกมนี่แหละคือตัวอย่างที่ดีเลยของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้ห้าปีที่แล้วยังไม่เคยมีนะสิบปีที่แล้วไม่เคยมี มันถูกสร้างสรรค์มาในช่วงเวลาอันสั้นและอนาคตเนี่ยมันมีไปต่อ ธุรกิจเกมเท่าที่ฟังมาเนี่ยในกลุ่มในเมืองไทยเนี่ยมูลค่า สามหมื่นสี่พัน ล้านนะครับ มูลค่าเยอะมากแล้วก็ผมว่ามีโอกาสเติบโตขึ้นมหาศาล แต่ว่าธุรกิจเกมคนไทยที่เป็น ไอ พี ไทยเนี่ยมีแค่ สี่ร้อย ล้านอ่ะ มีแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะทำไงให้เรามีส่วนร่วมมีส่วนแชร์ตรงนี้ขึ้นมาได้ทำไงให้เด็กรุ่นใหม่สามารถใช้โอกาสตรงนี้ในการสร้างสรรค์เศรษฐกิจตรงนี้ขึ้นมาได้ เมืองต้องเป็นเจ้าภาพที่เข้มแข็งครับ ผมคิดว่านั้นเรื่อง Creative Economy กับเมืองเป็นเรื่องสำคัญ อนาคต Thailand Game Show ต้องอยู่ในปฏิทินโลกครับ ทุกเดือนพฤศจิกา คนต้องมากรุงเทพเพื่อมาดู Thailand Game Show ครับ อันนี้จะสร้างเศรษฐกิจสร้างคนมาของเราต้องยืนเท่าเทียบเท่ากับโตเกียวเกมโชว์ให้ได้ เรามีพันธมิตรที่เข้มแข็งกทมพร้อมจะเดินไปด้วยกัน เพราะว่าในเมื่อคนสนใจเกม เมืองก็ต้องสนใจเกมด้วยครับ ก็ขอปรณาตัวครับจะเป็นส่วนร่วมกับ Thailand Game Show จะช่วยการสร้าง Creative Economy สร้างเศรษฐกิจใหม่นี้ให้กับเมือง ให้เด็กมีโอกาสสร้างสรรค์แสดงออกในสิ่งที่ตัวเองชอบ แล้วก็ร่วมเดินไปด้วยกันครับ ก็หวังว่าเกมโชว์วันนี้ งานวันนี้จะเป็นงานที่ประสบความสำเร็จ คนต้องทะลุแสนแสนห้าแสนแปดแสนแปดให้ได้ วันนี้เรามีงานสัปดาห์หนังสืออยู่ข้างล่างนะครับมหกรรมหนังสืออยู่ข้างล่าง มีงานเกมอยู่ชั้นนี้ ทั้งสองงานเป็นงานที่ดี แวะมาดูงานเกม ก็ไปซื้อหนังสือ มาดูหนังสือก็มาซื้อเกมต่อได้ ก็ขอให้งานประสบความสำเร็จมากกว่าที่คาดหวังไว้เป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับคุณหนุ่ยคุณปิงขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์เป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแหม
แหมอ้าวมาเลยนี่ สงสัยต้องดีดนิ้วหน่อยครับ ดีดนิ้วซะหน่อยดีไหมครับทุกคน อ่า ดีดนิ้วหน่อย นี่ สังเกตตัวละคร ถ้าถามว่าธานอสไหมไม่ใช่นะฮะ อันนี้ไอรอนแมนฮะ <laughs> นี่ไอรอนแมนก็มีตอนอ่ะ ตายแล้ว spoil เรื่องเลยอ้าวมาเตรียมตัวนะฮะ เตรียมตัวนะครับ เดี๋ยวเราช่วยกันนับหน่อยนะครับ เพื่อวันนี้เปิดการ comeback ของ Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง เพลงประกอบ We Are Back ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ ฟังได้ที่ streaming service ทุกที่เลย นับ ห้า สี่ สาม ช่วยกันนับเลยครับ อย่าครับ นับ ห้า สี่ สอง หนึ่ง ไปเลย นี่ครั้งแรกเลยนะเนี่ย ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับทรงพลังมากๆ ผมไปต่อไม่ได้แล้วฮะ แขนผมพับไปหมดแล้ว จบแค่นี้ได้ไหมฮะ ท่านผู้ว่ามาเปิดทั้งทีสงสัยไม่ได้ฮะ อ้าวเดี๋ยวขอสื่อมวลชนขอถ่ายภาพก่อนนะครับ สงสัยจบแค่นี้ไม่ได้ เกริ่นไว้ก่อนว่าจบแค่นี้ไม่ได้ครับ เดี๋ยวจะต้องมีอะไรที่ดู วัดจากขนาดแล้วก็จำนวนครับ เพราะว่าเราจบปีก่อนที่เราจะไม่ได้เริ่มตอนโควิด ไม่ฮะเราจัดที่นี่ได้ประมาณสี่ห้าปีครั้งงาน
ครับผม พร้อมครับหนึ่งสองสามครับ นะครับขยันนะครับข้างล่างครับ โอเคครับหนึ่งสองสามครับสามครับ
สวัสดี ขอบคุณที่ยังติดตามรอคอยนะครับ และผมหนุ่ยพงศ์สุขนะครับ ในนามของ Show No Limit ผู้จัดงานนี้ร่วมกับ Online Station นะครับ มีความยินดีมาก ๆ ต้อนรับทุกคนกลับสู่บรรยากาศ ความฝันและจินตนาการที่บรรจบรวมกันใน สาม วันมหัศจรรย์ของเรา Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง Comeback ในครั้งนี้นะครับ
ขอเสียงหน่อย What's up everybody?
ขอมือสองมือหน่อยครับ ก็มาดิครับพูดกันไปแล้วคุณก็มาดิวะใครคิดว่าเด็กคิดว่าแน่มาประลอง
ครับแบบมือไวยืมคิวพร้อมแบกไม่มีการแจกแบบชิวพร้อมพร้อมบวกพร้อมโดนและอาศัยที่บอกว่ามันกลับพร้อมชน
เวลาฟัง
คนก็รู้ว่าเราใหญ่
We came to win, we came to fight. We won't let down, won't defy, ignite. Rise to the top. We are here to be the champion. We are back กลับมาไม่ว่าใครหน้าไหนเราใส่กันสุดพลังรู้ไหมยืนอยู่ในกระสองร้องใคร มาดิครับแอบเราหน่อยยังไม่มีนี่แล้วเราไม่ได้มาอ่อยด้วยกันสักนัดอยากจะโชว์ให้ชัดๆกด skill คิวเอานะ เอ็ม วี พี คือเรานะ มาดิครับมาดิมาดิ skill มาจ้อยอย่ามาแท้เดียวกันจะออก ช่างมันตั้งใจออกไปแล้วนะให้หน่อยแอบอยู่ตรงจุดสตาร์ทไม่ให้คนสักทีกันมาเลยครับอย่าไปน้ำที่กันเซ็แค่กระเป๋าเย็นผมจะออกไปแล้วเอาไปลองแล้วให้กับคนรับรู้ว่าจะของคุณให้ดูว่าคุณทำมันยิ่งใหญ่
We came to win, we came to fight, we won't back down what desire ignite.
Rise to the top, we are here to be the champion.
We are back กลับมาอีกครั้งพร้อมโชว์และความยิ่งใหญ่
But nice.
One to the go in. I feel a wild side, feel a wild back in the game, everybody
Miss me.
And I'm a hate
Crazy.
Feel me, this shit way too easy. This game test me, show me, bro.
ยิ่งใหญ่ไม่ว่าใครหน้าไหนเราใส่กันสุดพลังความเราร้อนให้มันลุกโชนขึ้นในยืนหนึ่งในเป็นสองรองใคร
ยินดีอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็จะขอขอบคุณอีกครั้งนะครับ กับกับท่านท่านดรชัชชาติที่ได้มีโอกาสมาเปิดและเป็นประธานของงานในวันนี้นะครับ เหมือนที่คุณหนุ่ยพูดนะครับว่าวันนี้งานของเราเนี่ยเป็นครั้งที่ สิบห้า แล้ว เราเริ่มจัดจริงๆก็คือเริ่ม สองพันเจ็ด นะครับอ่ารอไว้เลยที่อยู่ในงาน ผมคิดว่านี่คือเป็นน้ำจิ้มหรือไฮไลท์ในช่วง สาม วันที่หลายๆท่านคงรอคอย ที่เราไม่ได้เจอและพบกันในช่วง สองสาม ปีที่ผ่านมาในช่วงโควิดนะครับ
ขอบคุณคุณหนุ่ยนะครับ แล้วก็พี่ปิงนะครับ ก็ก่อนอื่นก็คงงงไหมว่าทำไมกทมมายุ่งอะไรกับเรื่องเกมด้วยนะตอนแรกผมก็งงกันนะตอนแรกคุณหนุ่ยไปเชิญก็ เลยเชิญคุณหนุ่ยมาคุยก่อน แล้วก็บอกแล้วว่า ที่มาวันนี้ผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะถามว่าเมืองคืออะไรกทมในเมืองคืออะไร เมืองคือคนนะ
ก็ตั้งแต่เริ่มทำงานเกมมานะคะ รู้สึกว่าปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่มาก แล้วเป็นการกลับมาที่ยิ่งใหญ่มากๆจริงๆค่ะ
ขอบคุณมากเลยเห็นด้วยไหมครับ ขอบคุณมากๆอ้าวเพชรบ้าง
แต่ก่อนที่เป็นแค่แบบเด็กน้อยๆมาเดินนะครับ
อ่า
ตั้งแต่ปีแบบโอ้โหหลายปีแล้ว
เด็กน้อยๆวันนั้นก็โตมาเป็นคุณไงใช่ไหมหลายคนเติบโตทำเกมด้วยนะ คุณตั๊กล่ะ เคยมาเดินงานนี้หรือเปล่าเนี่ยไทยแลนด์เกมโชว์เนี่ยคุณเคยมาเดินงานผมบ้างไหมเนี่ย
ครับผม อะไรฮะ ชอบจริง ๆ เลยฮะ
ชอบอะไรฮะ
ชอบเด็กๆฮะใส่ชุดคอสเพลย์ครับผม ผมมองโอ้โห ผมชอบมากเลยฮะเชื่อไหมฮะ ถ่ายรูปทั้งวันเลยครับผมเนี่ย
เอาเหรอ
แล้วถ่ายในพริตตี้ครับผม หยอกฮะหยอกฮะหยอกฮะโอ้งานวันนี้สุดยอดมีอยู่สิ่งหนึ่งฮะที่ผมฮะชื่นใจจริง
นี่
ๆ ฮะ
คือ
ถ้าเกิดจะมีการวิ่ง
อ่า
ผมขอ ยอมแพ้ท่าน
อ่า
ถ้าเกิดมาเล่นเกม ผมขอสู้ตายนะครับท่าน
อ่า
นะครับ
เอาขอเสียงใครเชียร์ตั๊กหน่อย เดี๋ยววันนี้เราจะใช้เกม Nintendo Sport นะครับ จากเครื่อง Nintendo Switch นะครับ ซึ่งวันนี้ญี่ปุ่นมาเองนะ
รู้จักมาตั้งแต่ ตัวขนาดนี้ <laughs> นอนมา
สุดยอดเลย ประทับใจมาก จำช่วงเวลาในการสอน
สบายดีครับ
สอนหนังสืออาจารย์ชัชชาติได้ไหมครับน้าติ่งครับ
ก็เห็นมาตั้งแต่มหนึ่งนะฮะ
อ่า
ใช่ไหมใช่ป่ะครับ ก็ผู้ว่าก็ดูแข็งแรงขึ้น
อ่า เยี่ยมเลย เดี๋ยววันนี้น้าติ่งช่วยพากให้พวกเราน้าติ่ง น้าติ่งคุยก่อนคุยก่อน
ครับ
อุ่นเครื่องคนดูหน่อย เดี๋ยวจะดูการแข่งขันยังไงฮะ
ก็ ขอต้อนรับทุกท่านนะฮะ อันนี้ไม่ใช่วิมเบิลดันนะครับ แต่ว่าเป็นเทนนิส เอาละครับ ซ้ายมือนะครับ ซ้ายมือคือเพชร อ่าเฮ้ยสลับกันแล้วนี่ บริบูรณ์จะมาคู่กับน้องแป้งได้ไง น้องแป้ง บริบูรณ์ย้ายเหรอให้เชียร์ เอาอีกทีดังๆ ตั๊กบริบูรณ์และเพชร เฮ้ยไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานี่ใช่ สอนกระบี่กระบองครับนะฮะฝึกทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับ ขยันมากเอาละครับเดี๋ยวนะครับ จับก่อนนะอ่ะแล้วแป้งอ่ะมาแล้วอ่าแป้งไม่ยอมอยู่นะเพชรจะไปอยู่กับเขาแป้งไม่ยอมอยู่กับตั๊ก
เอาละครับจับคู่กันแล้วนะครับทีมชัชชาติและแป้งนะครับอยู่ซ้ายมือท่านผู้ชมนะ แล้วก็ ขวามือก็เป็น ตั๊กแล้วก็เพชรนะครับ พี เจ วาย เนี่ยนะเขาจะตีเหมือนชีวิตจริงตีเหมือนจริงเลยนะครับก็จะโชว์ฟอร์มไปนะฮะส่วนเทนนิสก็จะเล่นไปตามเกมเลยนะครับ ฟัง เดี๋ยวนะผมยงงนะผู้ว่าชัชชาตินะครับซ้ายมือนะครับกับน้องแป้งนะฮะอ่าแล้วก็ตั๊กกับเพชรนะฮะเดี๋ยวน้าติงอยู่นี่ดีกว่า
กันหน่อยแยกกันหน่อยอ่า
โยนไปหนึ่งครั้งเสิร์ฟแล้วลงนะครับ มาแล้วอ้าวแป้งลูกออกยังรับให้อีก อ่าสิบห้าศูนย์
เพชร
ดูครับดูภาพช้านี่ขนาดลูกออกนะ
เฮ้ยเพชร ยังไงอะเพชร
แป้งรับให้โอ้โห
เราก็ซ้อมมาแล้วนะเพชร
เพชรเอ้ยเพชร เพชรงงครับ สิบห้าศูนย์ครับผู้ว่าเสิร์ฟ เสิร์ฟ อ้าวสามสิบศูนย์ครับตั๊กบริบูรณ์ครับครับต่อครับอีกแล้วครับท่าน
เจ็บปวดที่สุดเลยฮะกับลูกเสิร์ฟนี้
นี่
ทั้งทั้งตั๊กทั้งเพชรนะฮะ
เอามา
ผู้ว่าเสิร์ฟต่อครับ
ไปแล้วครับ
ลงแล้วเฮ้ยอย่าไปแย่งเขาตีดิวะเอาละครับผู้ว่าเอือวืดเหมือนกัน
โอเค
เอาละครับสิบห้าแล้วครับ ดูภาพช้าครับดูภาพช้า นี่ครับ return กลับไปนะ และผู้ว่าวืดครับ บางครั้งนะท่านผู้ว่าก็วืดเป็นเหมือนกันนะเสิร์ฟต่อครับผู้ว่า วืดไปแล้วครับ ก็ เกมนะ ผู้ว่ากินลูกเสิร์ฟอย่างเดียวเลยนะครับ โอ้โห
เสิร์ฟแรงจริงๆฮะ
ครับเสิร์ฟ เอาละครับผู้ว่าจะเสิร์ฟจุดเกมนะครับ จะเสิร์ฟจุดเกมแล้ว เพชรเพชรเพชรต้องรับนะครับ
สู้เขาเพชร
ตักไม่ต้องมายุ่งกับเขาเพชรตีออกมาอ้าวผู้ว่าวืดครับฮ่าฮ่าการ
โอเค
return ลูกเสิร์ฟของเพชรนะฮะ ผู้ว่าชัชชาตินี่ครับ เสิร์ฟมา ตักตีออกครับโอ้โห ว่าแป้ง
เรียบร้อย
แป้งดีใจไปอย่างนั้นแหละครับ เกมครับจบครับจบ
เอาขอเสียงหน่อย
อ่า ผู้ว่าเอาเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน
ผู้ว่าชนะ
เป็นว่าผู้ว่านะฮะ
ผมจะซื้อกลับไปซ้อมที่บ้านเลยฮะ เจอกันใหม่กันปีหน้านะครับท่าน
ผลการแข่งขัน ผู้ว่าชัชชาติกับน้องแป้งเป็นฝ่ายชนะครับ
เย้
ในฐานะที่น้าติงเนี่ยเคยเป็นอาจารย์ผู้ว่านะบอกตามตรงนะไม่ได้ชนะเพราะฝีมือเลย ชนะเพราะเทคโนโลยีฝั่งนี้ Wi-Fi หลุดครับ <laughs> ขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสี่ท่านเลยครับ
มาเดี๋ยวเราถ่ายรูปกันนะฮะเราถ่ายรูปกันในโอกาสท้ายนี้สนุกดีนะฮะโอเคเดี๋ยวเชิญนะครับนี่เชิญพี่ปิง และเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะได้เห็นโฉมหน้าของผู้ร่วม นะสนับสนุนงานของเรานะครับ ทั้ง main sponsor และก็ co-sponsor ด้วยนะครับ อีกสักครู่เดี๋ยวเชิญบนเวทีนะครับ รักบริบูรณ์ให้คิวเลย เอาละครับเรียนเชิญเพิ่มเติมนะครับ โอกาสนี้ให้ขอเรียนเชิญนี่นะครับวันนี้หัวเว่ย App Gallery นะครับมาอยู่กับเรานะครับ Lazada และ เอ็น เอ เอส นะครับ คุณประชุมสินท่านำหน่อย
หนึ่งสองสาม
ครับ Game Caster ในสังกัดของ Online Station หรือ โอ เอส เอ็กซ์ Network ครับ พร้อม talent จากแบไตด้วย และยะนันท์นะครับ Game Product Manager จาก Level Infinite อาจารย์อภิชัยเรืองสิริปริยกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารจาก Terosoft Capital โอเซฟก็มานะครับวันนี้ครับหันหน้าให้พี่หนุ่ยเห็นหน่อยครับ โอ้นี่มากันเยอะขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็ โอ เอส เอ็กซ์ Network นะครับ Game Caster นะครับจะเป็นเครือข่ายใหญ่ที่สุดในไทยเลยทีเดียวนะครับ วันนี้มาอยู่กันหลายท่านเลยครับ อ้าวมา เสียงเฮียเสียงคุณมีพลังมากเลย
เอามาหนึ่งสองสามเย้ สุดยอดไปเลยครับผม ยิ่งใหญ่จริงๆครับวันนี้
ทุกท่านเลยนะครับ ขอบคุณทั้งผู้สนับสนุนหลักนะครับ แล้วก็ผู้ร่วมสนับสนุนของเรานะครับ Thailand Game Show สองพันยี่สิบสอง Comeback จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ ท่านผู้ว่านะครับ วันนี้ปรบมือต้อนรับแสนดีสิทธิพันธ์ด้วยนะครับลูกชายนะครับมาด้วย สวัสดีนี้แสนดีให้เกียรติมากเลยอยู่กับเรานะครับนี่ ไลฟ์สดได้เสมอนะครับ เดี๋ยวเรา นั่งก่อนได้นะฮะนั่งก่อนได้เดี๋ยวเพิ่งตกใจนะฮะ เป็นนักพากย์มวยปล้ำที่แหวกธรรมเนียมการพากย์ไม่บรรยายเหตุการณ์ตามภาพเพียงอย่างเดียว แต่สอดแทรกวลีเด็ดๆ เรียกเสียงหัวเราะจากผู้ชมด้วยน้ำเสียงสุดมัน จนทำให้มวยปล้ำสามารถครองใจคนดูทั้งผู้ใหญ่และเด็กๆที่อยู่ทั่วประเทศไทย ไม่เพียงเท่านั้น ณติ่งยังเป็นหนึ่งในความภูมิใจและหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่เคยเกิดขึ้นในงาน Thailand Game Show เสิร์ฟเสียงบรรยายเกมมันๆ ให้กับผู้เข้าชมงานคลึกครื้นตลอดมา กว่า สี่สิบ ปี ที่ณติ่งมอบความสุขด้วยเสียงหัวเราะ และความเอาใจใส่ในการให้ข้อมูลผ่านการพากย์ที่แม้วันนี้ นี่คือที่สุดแห่งชีวิตการทำงานนะครับ Lifetime Achievement Award ประจำปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ครับ Thailand Game Show ขอ Present ณติงอาจารย์สุวัฒน์กลิ่นเกษรครับ หวังว่าทุกท่านที่ติดตามผลงานตลอด สี่สิบ ปี จะได้รับความประทับใจอย่างสูงสุดในวันนี้นะครับ ขอเสียงปรบมือเป็นเกียรติณติงอีกครั้งหนึ่งนะครับ เรียนเชิญนะครับ แสนดีนะครับ แล้วก็ปอวสุกลิ่นเกษรด้วยนะครับลูก ขอบคุณมากๆเลยนะครับทุกท่านนะครับ นี่เปิดเผยเลยว่าเรื่องนี้ปิดบังไม่ปิดบังไม่เขาเรียกว่าเป็นความลับสุดยอดเลย ไม่ได้บอกน้าติงมาก่อนนะครับ เชิญแต่ว่ามาร่วมงานนะครับ มาเป็นผู้พากย์ให้หน่อยนะครับน้าติงได้ทราบวันนี้ วินาทีนี้พร้อมกับพวกเราเลยนะครับ ยินดีกับน้าติงมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านอย่างมากอ้าวปรบมือเป็นเกียรติทุกคนและขอบคุณผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร อาจารย์ชัชชาติสิทธิพันธ์ ครับ ปิดพิธีปิด เอ้ยจบท้ายพิธีปิดอย่างชื่นมื่น เดี๋ยวไปเจอพิธีปิดกันอีกทีหนึ่งวันอาทิตย์นะครับ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม ตุลาคม ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ Exhibition Hall สาม และ สี่ สนุกกันกับความฝันและจินตนาการของ Thailand Game Show สวัสดีทุกคนนะครับ ขอให้มีความสุขกับงานครับ
เขาจะออกไปแล้วออกไปโลดแล่นให้กับโลกได้รับรู้ให้ทุกคนตั้งใจดูว่าเขาฝัน